ถ้าคืนหนึ่ง หัวของคนในหมู่บ้าน ลอยกลับมาหาร่างของตัวเอง แต่เข้าไม่ได้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม บ้านหนองโบสถ์อำเภอนางรอง ชาวบ้านยืนล้อมบ้านไม้หลังหนึ่ง ถือคบไฟ มีด และไม้แหลม ไม่มีใครกล้าพูด เพราะทุกคนรู้ว่า คืนนี้มันจะกลับมา ดวงไฟสีเขียวหม่นลอยต่ำออกมาจากป่าดงดิบ เสียงหมาหอนดังพร้อมกันทั้งหมู่บ้าน หัวนั้นพุ่งตรงเข้าหาชานเรือน พยายามจะกลับเข้าร่าง แต่ชาวบ้านไม่ยอม คบไฟถูกเหวี่ยง ไม้แหลมถูกแทง เสียงครางแหลมดังกลางความมืด หัวนั้นวนรอบบ้าน หาทางเข้าก่อนฟ้าสาง ภายในบ้าน ร่างไร้หัวบนเสื่อ มือและเท้ากระตุกแรงขึ้น เหมือนกำลังเรียกอะไรบางอย่างกลับมา หัวจะกลับเข้าร่างทันไหม หรือจะกลายเป็นตำนานที่ยังวนเวียนอยู่ทุกคืนเดือนมืด